ละครลิขิตริษยา ช่อง เจ็ด HD ส่งละครพีเรียดดราม่าสุดเข้มข้น ลิขิตริษยา ที่เคยสร้างความประทับใจให้แฟนละครกลับมารีรันลงจออีกครั้ง นำแสดงโดยกันตพงศ์บำรุงรักษ์ กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า อคัมย์สิริ สุวรรณศุข นิชานันท์ ฝั้นแก้ว วัชรบูล ลี้สุวรรณ ละครลิขิตริษยา เป็นเรื่องราวความทะเยอทะยานของซ่อนกลิ่น รับบทโดยจักจั่น อคัมย์สิริ หมอตำแยสาวที่ทำเสน่ห์จนได้เป็นเมียอีกคนของหลวงเดชบริรักษ์ รับบทโดยเอสกันตพงศ์ ข้าราชการหนุ่มที่เธอประทับใจตั้งแต่แรกพบ โดยซ่อนกลิ่นทำทุกอย่างเพื่อกำจัดเมียทั้งหมดของหลวงเดช รวมถึงเมียแต่งอย่างโฉมฉาย ซึ่งรับบทโดยเกรซ กาญจน์เกล้า และลูกชายวัยแบเบาะของเธอ จนได้ขึ้นเป็นเมียเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไป กรรมที่ซ่อนกลิ่นเคยก่อไว้ ได้ย้อนกลับคืนมา เพราะเสน่ห์ที่เธอทำนั้นมันเสื่อมลง ทำให้หลวงเดชกลับมาเป็นตัวของตัวเอง จนถึงการปรากฏตัวของโฉมฉายที่ซ่อนกลิ่นคิดว่าตายไปแล้ว ซึ่งซ่อนกลิ่นพยายามทำทุกอย่าง แม้แต่ฆ่าคนเพื่อหนีความผิด แต่เธอจะหนีพ้นกฎแห่งกรรมที่เคยก่อไว้ได้หรือไม่ ติดตามความเข้มข้นนี้พร้อมกันอีกครั้งในช่วงละครดังที่คิดถึง ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ